ไม่ได้รังเกียจคนนั้น แล้วไม่เคยคิดที่จะเหยียดชนชั้น เป็นสายละเอียดบนน้ำโทษทีครับกูระดับบนฟ้า ขอลองน้องอย่าเบียดทนหลัง เป็นกระต่ายที่เฝ้าเฉียดชมจันทร์คู่อื่นเขาคงมันเจอมึงมันคงก่อยโดนต่อยไม่ทนทาน เห็นมึงประกาศกล้าตวาดว่าจะเก็บให้เรียบสะอาดอ้าน มันดูประหลาดมากทำโฟจากต่างชาติทำยังไงให้กลับกลายเป็นโฟตลาดล่าง กูถามเพราะอยากทราบ แน่นอนมึงพลาดท่ามากราบกูกราบหลังและกราบหน้าถ้อยคำยังหยาบช้าหุบปากบ้างมารยาทกระดากด้าน ฝีมือนั้นกากมาก ส่วนฝีปากคุณแม่ควรหักห้าม ขัดหูขัดตาเหมือนอาหารทางข้าวหวานไอสัตว์ไม่จัดจานมึงอยู่สูงเท่าไหร่กัน จะมีกูอยู่บนนั้นจะคอยเป็นดาดฟ้า ยอดวิวในออดิชั่นทำไมมันปังกว่ามึงทุกเพลง ยังไม่บอกว่ามึงไม่ดังอย่าทำอย่างนั้นหนอกลูกนักเลง งั้นขอแข่งกับมึงสักเกมกูบอกพ่อกูเดี๋ยวกูซัดเองคำสัมผัสมึงลองนับดูอยากจะวัดกูผลต่างชัดเจน ส่วนโฟยังทับเลนไม่คู่ควรมาทัดเทียม ส่วนหัวเอาสายไว้จุงจมูกข้างหลังผูกไว้มัดเกวียน เขียนติดผนังบ้านล่างขอบหน้าต่างว่าสร้าง ฝันแต่ความคิดไม่สร้างสรรค์เลยได้แค่มองจากข้างหลังไอสัตว์ แล้วเรามันคนระดับทนสดับกับพวกชนชั้นต่ำถ้าเกมเป็นการพนันวางเดิมพันกูเทหมดหน้าตักไม่มีเงินรางวัลในทุกก้าวล้วนคือการเดินทางเปิดหูควรฟังและจำเห็นกูชำนาญมึงก็ควรทำตามโหนายไฮเฟกไอ้ควายใจเล็กพ่อตายไม่เก็ตเก็บสูตรในเซ็ตไปเก็บในเกะว่าไงขี้เก๊กเป็นเด็กเป็นเล็กดมผงดูดเม็ดที่ทำไม่เก็ตเรื่องจริงหรือเท็จโชเย็ดแค่เช็คควยมึงยังเล็กกลัวจนขี้เล็ดให้ทายตายเลขควรเช็คไมเซ็ตทำมึงคอเคล็ดรอบคัดเลือกกระสนกระเสือกแต่กูใช้ไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยคิดว่ามึงเป็นเหยื่อไม่ผ่านกระเดือกโดนถีบกระเด็นลิ้นน้ำร้อนจากเหยือกลงแก้วอยากเพิ่มความเดือดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่ายังไงก็ตามตำแหน่งแชมป์ของรายการกรรมการพร้อมจะหยิบประเคน
กูร่ายคาถาไฟทำให้แม่มึงตายดับ
ฮะ
ไม่ว่าวิชาใดกูก็ยังคงหายจัด
อ๋อ
มึงคงจะไม่รอดเพราะกูมาแต่ไฟดับ ขอลองจะพูดไม่มากระวังจะโดนคุณในปาก วิธีแห่งมนทินที่ผู้คนก็ชื่นชมไม่ได้ทำเพราะเทนอินแต่ทำให้พ่อมึงยืนงงกูทำมึงอาจจะจมดินทั้งที่ขายังยืนตรงถ้าตอนกูแรปกูโบยบินมึงก็คงจะดิ่งลงเว้ย
ชินชม อ่ะเฮ้ย อู้
Pop me the hater be the ninja How be the whip มึงก็รู้ใคร drip ฟิปกูพลิกแพ้ไม่ได้ให้ใครไม่คิดแทนโอ้คิดแทนกูพวกนบีอย่างเช่นไอ้ฟิลตะทำไมโชว์ฟิปรอบนี้ไม่ได้แค่ฟิลฮาฟิปรัวๆเหมือนว่ามีวิชาดาบฟิปแบบมึงมันอ่อนในวงการเขาเรียกวิชากากกูทำมึงเป็นอากาศกูต่อยมึงเจ็บเจียนตายทำให้ฝังใจเป็นตาบาปรอบนี้กูคิวเลียงลายคิวเลียงลายฟิปจนตายก่อนมึงจะ spit มันคนต้องเลียนมยายระวังหายจะไม่ทันก็เดี๋ยวโชว์ฟิปโชว์ไฮกูได้หมดสัตว์ทั้งแถบดิสโลไฟสัตว์ในเลยฉานั้นมันมีสี่ขาขอบคุณที่โหวตมาให้กูฆ่าโปตายมึงเป็นสัตว์พิการที่มันมีสี่หากลับบ้านไปสัตว์ช่วยพ่อที่เป็นกรรมกรผู้แบกหามไปสัตว์
ดริป อ๋อคิดแทนคิดแทน ฟิลฮาดิ วิชาดาบชิงชิง ชากาก กากาก ตาย อืม เลียงลาย ก็มึงจะสปิดมันก็ต้องลิ้นนมยาย อ่าฮะ ค่ายโปตาย สี่หาง ต้องทวนกองผู้แบกหามอะ เฮ้ย
แบกหาม แบกฝัน แบกบ้าน ทางหลัง แบกหี แบกหำ แต่แม่งขายฝัน เย่ขายฝันขายหำมา รอบนี้มาเจอกับกูนะไอ้ระยำหน้าจืดอะ
หน้าจืดอะ
ทีนี้กูคิวมึงเองคดีนี้ไม่ต้องสืบอะไม่ต้องสืบอะเป็นแค่มาละวันหอนตอนของฮาโซมึงยังไม่ตื่นนี่มึงแรปหรือท่องก้อนไอ้สัตว์ลามึงอย่างฝืดมึงเหมือนเป็นพลาสติกที่ลู่ลมถ้ามึงยังไม่รู้ว่าศัตรูคือใครมึงอย่าเอามือมาลูบคมกูฆ่าต่อตอนมัน The Ripper แต่ลุกกูดูไม่สู้คนสัตว์กูฆ่ามึงตายกลางลานบาหารต่อหน้าประชาชีและผู้คนตอนนี้กู
ไม่ต้องสืบหรอกไอ้เหี้ย เอาไม่ต้องสืบเลย นั่นรูดิเหี้ย บ้านกูไง ลูกคอน
up stack และตอนนี้มึงดิ่งลง ฝากไว้ให้คิดนะครับ
เบรบจำเบรบจำเบรบจำเบรเบรเบรบจำเบรบจำเบรบจำเบรเบรเบร
เย็ดพาดบ่ามันธรรมดาไปกูเย็ดเมมึงที่หน้าต่าง มึงอยากมีมากกว่ากูแต่กูทำให้มึงอ้าปากกูคิวมึงดับเหมือนจัดฉากเลือดมันไหลเลอะโดยไม่ต้องจัดฉากชอบหน้าโอสกูแต่แท็บคงถนัดกว่าพันกูแรงต่อยหน้าเจ็บไม่เค้กเรื่องมารยาทเพราะคุณธรรมสำคัญกว่าไอ้เหี้ย
ของครับเจอกันครับจุ๊บจุ๊บ